เป็นหัวหน้าครับ
รู้แล้วผมทำเอางี้ ผมพูดตรงๆนะ ผมแม่งโคตรเกลียดพวกคุณเลยที่พวกคุณแบบทำกับน้องผมอะ แต่ผมก็เข้าใจนะเว้ยแต่หมายถึงทำผมอยากถามก่อนเราจะคุยกันนะ คือ ทำไมมันถึงเป็นแบบกลายเป็นอย่างเงี้ยครับทำไมเลือกที่จะแบบ แจ้งใบน้องผมอะอันนี้ผมอยากรู้ส่วนตัวนะแค่อยากถามเฉยๆผมเสียใจจริงๆผมโมโหมาก ผมฝังใจเลย ตรงๆ
คือฝั่งผมก็มีการถ้าให้พูดตรงๆก็คือมันก็เล่นน่าเกลียดกันเกินนะครับมันก็เลยแบบ ไม่ก็ไม่คิดว่ามันจะแดงอ่ะพวกผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาโดนส้มมาก่อนอ่ะ
ติดกันนะ
ผมมันก็ไม่ได้เป็นคนอะไรขนาดนั้น
ครับ
ถ้าผมโดนผมจะไม่แปลกใจนะเพราะเข้าใจว่าผมรู้ตัวอยู่แล้วว่าผมสะทุนนะแต่หมายถึงน้องผมมันไม่น่า
มันนิสัยดีด้วยนะ
มันไม่มีพิษมีภัยกับใคร
คือก่อนนั้นนี้พวกผมก็ไม่รู้ครับว่าเขามีใบติดตัวอยู่แล้วอ่ะ
ผมเลยคิดว่าแบบเรื่องใบมันเกิดขึ้นมาเยอะอะผมก็เลยแบบ มันรู้สึกไม่ค่อยโอเคครับคุณน่าจะเข้าใจเพราะ พอตอนฝั่งคุณโดนแจ้งคุณก็น่าจะเข้าใจความรู้สึกใช่ไหมครับว่ามัน
ครับ
มันไม่ใช่อ่ะ เรื่องบางเรื่องถ้ามันแรงจริงก็พอเข้าใจอยู่แต่เรื่องน้องผมคิดว่ามัน ไม่ค่อยเท่าไหร่นะจริงๆ มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะคุณไม่ได้แย่ครับคุณไม่ได้แย่คุณไม่ได้แย่ผมแย่กว่าคุณเยอะผมจะบอกให้คุณไม่ได้ครึ่งผม
คือจริงๆผมถ้าสมมติมันจะแจ้งกันจริงเรื่องพ่ออะไรอย่างเงี้ยที่ด่าหลุดมากัน
เยอะครับ
ไม่
มันก็เต็มไปหมดครับผมเข้าใจครับ
ใช่
ลมมันก็เป็นอารมณ์นะ
หมายถึงเรื่องความคิดไง mindset อ่ะมันไม่น่าเอากันถึงขนาดนี้เพราะน้องผมก็เพิ่งมาเล่น ผมก็สงสารน้องมัน
ตรงนั้นก็ขอโทษด้วยครับ
สดมานาน
ขอโทษไว้ไปขอโทษน้องมาดีกว่าครับสำหรับผมมองว่าคุณไม่ได้แย่แค่คุณแค่เป็นเหมือนผมก่อนหน้านี้ครับ ผมก็ยังคิดได้คุณน่าจะคิดได้ครับโตๆกันทั้งนั้นแหละ
โอ้โหโคตรแรง
นี่คือจะจบแล้วเหรอครับผมไม่มีอะไรพูดผมแค่อยากถามเฉย
ถ้าจบนี้จะเรียกยังไงบ้างครับ หรือตามเดิมเลย15 ล้าน
ตามพูด ตามคุยเลย
เอาไง
พี่ตั้มกระซิบนะพี่
ต้องคิดค่าบัตรประกันที่มันยังไม่ถึง40ด้วยนะ
ไอบอลมัน
มันต้องคิดก็บวกไปดิ
ไอ้ตั้มมันเพิ่มได้
ไม่ใช่เหรอ
มันเพิ่มได้
ใบบวกเป็นใบ200,000นะ
คือถ้าจะจบตอนเนี้ยคือตามจริงคือผมไม่ได้อยากกะจะจบไว้ได้ไง ก็คงต้องเรียกเพิ่มอะครับ คิดว่าให้ได้เท่าไหร่ครับ
สักครู่นะครับ
ก่อนก็ได้ครับคุยกันก่อนก็ได้ตั้มมึงถอยไปคุยกับน้องๆไป จากการอะไรเรื่องนี้กูไม่คุย
ทุกคนไหมไอ้ชัก
ไฟ
นี่ไม่นี่ไม่นี่ครับวงกลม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 
มอไฟมอไฟมอไฟ
วงกลมครับ
เมื่อกี้แม่ยังปากดีอยู่เลย
เฮ้ย
แบบเงีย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 บใจเย็น
ไปเกาะเหรอ
เฮ้ย
เอาลมกลาง
ให้ตามพูด
มึงได้ยินกูไหม ตั้ม
มึงอย่าเปิดเสียงดังเกินไปเขาได้ยินเมื่อกี้เขาได้ยิน
ไม่วัน
มึงอยากได้แบบไหน พวกมึงทุกคนอะอยากได้แบบไหนกำหนดเองเลยอยากเอาจนเละเหยียบจนจม
ใช่ใช่เราแบบเราสนุกสนุกอยู่แล้วกูไม่ได้อะไรขนาดนั้น
แล้วแต่พวกมึงส่วนกูไม่ติดอะไรกูติดอย่างเดียวคือเรื่องที่มันทำให้ลูกโดนแบน
พี่ตาม25กำลังดี
แป๊บนึง
คุยกันเลย
ไอ้เงียบเงียบขอทีละคนแป๊บนึงกูขอถาม เงียบเงียบได้ปะเงียบเงียบให้หน่อยกูขอถามไอ้เลสมึงว่าไงกูขอถามแบบหัวเรือ
ถ้าบวกประกันเพิ่มก็เขาน่าจะให้เพิ่มบวกบัตรประกันปะ
2.5 ล้าน
มึงว่าเท่าไหร่
2.5 ล้าน
เดี๋ยวกูจะบอกอะไรคือ
พี่ตั้ม
ฟังก่อนตอนที่
20ไม่ถึงหรอก
ตอนที่หวังตีอ่ะที่ตีกับพฤษภาเขาพนันกันไว้ 3M อ่ะแล้วแบบขอจบก่อนอ่ะไอหวังก็ได้มา 5M อ่ะเหมือนแบบเกือบได้
สัก20อ่ะถ้า20อ่ะ
ไม่มึงมานะ15 ล้านเงินแดง3 ล้านอ่ะ
ไม่ได้เขาไม่ให้
ไม่คือยังไงมันก็ต้องยอม
เยอะไป3M ไม่ไหว
ทำสัญญาแค่
แต่ว่าไม่
ได้
มันขอเพิ่มได้
มันเรียกได้อยู่แล้วมึง
ขอไป20เลย
อันนี้มันฉีกสัญญา
กูฟังใครเนี่ยกูฟังใคร
เงียบก่อนได้ไหมเงียบก่อนได้ไหมคือกูจะบอกงี้เราเรียกได้เว้ยแต่คือถ้าเรียกเวอร์อ่ะมันมึงจะเรียกขนาดนั้นเหรอ
ถ้าเรียกเวอร์มันก็ไม่จ่าย
มันก็ไม่จ่ายอีกสัก20อ่ะ มันไม่ได้หรอก
สำหรับทุกคนละ
มันจะทำไงล่ะ
มันเรื่องนอกแล้วเอา
เพราะสุดท้าย
ถ้าแบบชิวๆเคลียร์ก็ 20M เว้ย
ไม่
สำหรับกู
มันนอนตั้มมันไหวเท่าไหร่
อ่ะเป็นไปได้ 20M ที่ตั้มพูดเป็นไปได้
โอเคใครค้านอะไรลองคุยกันเลยตรงนี้
15กับรถคันหนึ่ง
ใครรถเอาเงินมา
ไม่ได้
รถอะไรรถอะไร
เพราะสุดท้ายมึงจะเรียกเงินเขียวไปทำไมในเมื่อของที่มึงต้องการเล่น story คือเงินแดง
เงินแดงไม่ได้หรอ
เออทำไมมึงต้องการเรียกเงินเขียว20
ได้กูรู้แล้วเดี๋ยวกู
ไม่
เงินเขียว 15M เงินแดง 3M
อันนี้ฟังก่อน
ฟังก่อนก็คือไอ้ที่มึงจะเรียกต่อมึงเรียกต่อได้แต่ยังไงมึงก็เปลี่ยนของกำนันไม่ได้คือเงิน15 ล้าน
ก็เพิ่มไงก็เนี่ย
แต่จะเพิ่มสามารถเพิ่มได้แต่ว่าไอ้15ก็คือต้องอยู่เหมือนเดิม
ใช่
ก็15เงินแดง3 ล้านกูไม่ได้ตั้งกูรู้อยู่แล้วว่าไงมันก็ต่อ
ก็บอก
สัก2 ล้านเงินแดงอ่ะกูว่าน่าจะโอเค
ไม่มึงเรียกไปเลยตั้งไป3 ล้านเดี๋ยว
กูรู้กูไม่คำพูดตอนคุย
ไม่
พูดอย่างนั้นอยู่แล้ว
กูถามความรู้สึกพวกมึงตรงๆนะ ตรงๆเลย story เหี้ยเนี่ย
มันต้องจบได้แล้ว
พวกเราก็ผ่านกันมาหมดการเป็นแบบมันมึงคิดว่าเราไม่เคยผ่านนะเราเหี้ยกว่ามันเยอะถูกป่ะ
รออะไรอ่ะ
ใช่เมื่อก่อนเราเหี้ยกว่านี้
เรื่องเล่นใบเรื่องอะไรเงี้ยมันไม่ได้ขึ้นกูหรอกกูเล่นใบเสร็จกูแซะข้างนอกกูแบบลำกูอะไรแบบ
เราสัวกว่าเยอะ
คือเอาง่ายๆเราก็เคยเป็นเว้ยมันไม่ได้แย่แค่มันเป็นเหมือนเราเมื่อก่อนเว้ย
ใช่
มันไม่ได้เหี้ยเว้ยมันก็แค่เป็นเหมือนเราตอนที่ยังคิดไม่ได้ตอนที่แบบ จะเอาแต่เอาชนะตอนเราเล่นกับ JK เราก็แบบแซะเขา ก่อดงก่อดังอะไรเยอะแยะมากมายมันแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ คือความคิดที่ยังไม่โตมากกว่าเว้ยกูมองว่ามันยังไม่โตเว้ย มันโตได้นะมันคิดได้คนที่มันเคยโดนอ่ะคนที่มันเคยเป็นมันเปลี่ยนแปลงได้เว้ยแล้วตอนเนี้ยกูถามพวกมึงอย่างเดียว
มันยังไม่มีประสบการณ์
โอกาสอะกูให้มันได้อยู่แล้วมึงอะต้องการ อะไรจากมัน
จากฟาร์มพูดไปแล้วไงว่า15 ล้านเงินแดง 3M
นี่เห็นด้วยกับภูมินะ
ปูไปเพื่อให้มัน
ปูด้วยภูมิแบบภูมิ
แต่ว่าถ้าจะเอาดวงเอาดอสมันเยอะไป
ไม่ได้หรอก
เอาแบบไม่ฟังกันก่อนอันเนี้ยคือไม่เห็นเนาะเราวุ่นหาเงินแดงกันตั้งเท่าไหร่พยายามหาเงินแดงทำไมเราไม่เรียกเงินแดงล่ะจบ
คือสุดท้ายเรียกมา 3M กูมั่นใจว่ายังไงก็ต่อได้แค่ล้านห้า2 ล้านแค่นั้นแหละ
แล้วก็
ตั้งให้มันต่อไง
ตั้งเผื่อต่อ
กูรู้แล้วไอ้ตรงนั้นนะภูมิที่มึงบอก3
ถ้าเหลือ
ใครจะเสนออะไรไหม
ไอ้เลส ห่อแล้วหมดไปกี่ห่อ
อย่างนั้นคิดไปพูด
มึงจะนับอย่างนั้นไม่ได้หรอกเพื่อน
ใช่ใช่
พวกเราเคลียร์เราไปเราไปคุยกัน
ไม่มาเนี่ยคือตอนนี้พวกมึงตกลงกันว่า
เรียกเพิ่มอีก10 ล้านจบเลยถ้าไม่มีเงินแดงก็เป็นเงินเขียว
ไม่ว่ามีเงินแดงอ่ะดิ
ไม่ถ้าไม่มีเงินแดงไง
แม่งสำคัญ
เราถามอีกอย่างนะ
อันนี้
บอลพูดก่อนดิบอลจะพูดอะไรเงี้ยเหมือนดิ
พวกมึงพอใจที่ เงินแดงกับเงิน15 ล้านใช่ไหม
เงินแดง3 ล้านคิดว่าไง
น่าเห็นด้วยตามนี้
เอาไว้เล่นตอรี่
ด้วยครับ
ด้วยครับ
2 ล้านแป๊บเดียวไอเลสกระจายถุงห่อคืนอะไรปุ๊บแป๊บเดียวหายไปหรอก
3 ล้านว่าแต่ว่ามันจ่าย3 ล้านอ่ะ
ไม่
เรามี เรื่องอื่นไม่มีใครติดใจอะไรใช่ไหม
ไม่พี่
มึงพูดได้เลยนะใครติดอะไรแบบอยากเล่นต่อหรืออะไรอ่ะมึงพูดได้เลยนะเพราะมันจะจบ
ไม่ต้องพูดนะ
ไม่ขอโทษรู้ว่าอย่างหนึ่งเลยขอโทษ
ไม่มีใครอยากเล่นแล้วตอนเนี้ยไม่มีใครอยากเล่นแล้ว
ขี้คาดเล่นแล้ว
ขี้คาดแล้ว
จริง
ไม่แต่นี่มองว่า3 ล้านไม่ลดโอเคนะ
แต่กูขออย่างหนึ่งนะ สีสูท ไม่อยากให้ใส่สีแดง
ไม่สีสูทปล่อยมันไปเหอะไอบอลเดี๋ยวสุดท้าย
ก็ได้งั้นก็ได้
เดี๋ยวใช่เดี๋ยวเราปล่อยให้มันเป็นคอนเทนต์
ให้เป็นคอนเทนต์ของเขาไป
เราโยนให้มันเป็น
คอนเทนต์ของเขาไอบอล
นี่ ตั้ม3 ล้านนะตั้มอย่าลดนะ
โอ้ยยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
ไม่ต้องพูดหรอก
หิวเข่าหิวเข่าหิวเข่า หิวเข่า
อากูซูเบ
อา
กูซูเบ
จี้เหล็กแต้ว
ถ้าเกิดจะจบซาเวจจะขอจบใช่ไหมครับ
ครับ
พวกผมขอเรียก15 ล้านเงินเขียวก็เหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิม
แต่ว่าสิ่งที่จะขอเพิ่มก็คือ3 ล้าน3 ล้านเงินแดงครับ
3 ล้านเงินแดงมากไปป่ะครับ
เอาไหวเท่าไหร่อ่ะ
เพิ่มให้ได้ประมาณอีก2 ล้านเงินเขียวอะครับ
น้อยไปตั้ม
ค่าบัตรประกันอีก10 ใบ
ก็น้อยไปสำหรับพวกผมอะครับ
ใช่เรามีสิทธิ์เลือกเล่นต่อตั้มบอกเลย
อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดตีกันต่อแล้วมันไม่ครบ40เราก็ตีกันได้เรื่อยๆนะครับ
ใช่มึงบอกว่ามันจะเสียมากกว่านะ
อย่าลืมว่าถ้าพวกผมไม่จบมันยังไม่ครบ40เราก็ตีกันได้เรื่อยๆนะครับคิดตรงนี้หรือยังครับว่ามันจะคิดแค่ค่าบัตรประกันไม่ได้นะครับ
ใช่
ของที่เล่นแต่ละวันมันไม่ได้แค่นั้นนะครับ
สวยเพื่อนกูพูดสวยจัดไอ้เหี้ยสวยเพื่อนตั้มไอ้เหี้ยสวยจัด
งั้นมันเยอะไปอะครับงั้นก็
เงินแดงให้ได้แค่1 ล้านนะคะ
2 ล้าน
2 ล้านครับ
อันนี้
2 ล้านไม่ได้ก็เล่นต่อบอกมันอะ
ถ้า2 ล้านไม่ได้ก็เหมือนเดิมครับ40
15 ล้านกับเงินแดง2 ล้านจบแล้วครับง่าย
ลองคิดดูดีๆครับบวกลบดูดีๆครับแต่ละวันมันไม่ได้จะคิดแค่ค่าบัตรประกันมันไม่ได้อยู่แล้วครับ
อันนี้ไปเก็บแป๊บเดียวก็ได้นะครับทำแก๊งให้มันแบบเหมือนเดิมอ่ะส่งเงินวันละ80,000ก็ได้เดือน100 ล้านละ
แต่คุยกันก่อนไหมครับหรือว่าตัดสินใจได้แล้วว่าจะไม่เอา
งั้นตัดคนตรงนี้ให้เอ๋อเลยได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ง่ายง่ายพูดง่ายไปหรือเปล่าครับ
ไปไหม
ง่ายไปไหม
ไม่ได้
ต่อรองครับเนี่ย
ถ้า คือจะเอาแบบว่าให้เอ๋อแบบ10เอ๋อเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมไม่ได้ต้องการอย่างนั้นดิ
ถ้าจะเอาแบบนี้ แบบให้เอ๋อมัน10เอ๋อให้มันครบ40แล้วพวกผมก็ได้15 ล้านถูกไหมแล้วพวกคุณเอาแบบนี้หลังหมดโปรเทคผมเอาต่อนะครับ จะกดแค่แก๊งคุณแก๊งเดียวเลย นี่คือผมจบให้ก็คือ ถ้าคุณแบบ
ก็ไม่ได้
ถ้าคุณไม่พอใจอ่ะผมจริงๆนั้นเรายังอยู่ประเทศเดียวกันยังไงโคจรมาเจอกันอยู่แล้วครับ เก็บความแค้นแล้วก็ไปนั่งฟาร์มแล้วก็มาตีผมใหม่ดิในอนาคตอ่ะเรื่องซื้อก็มีตั้งเยอะตั้งแยะคุณแค่เดินมาเหยียบตีนผมแค่นั้นเอง ยังไม่ได้แพ้ผมนะครับ แค่คุณถอยแค่นั้นเอง15 ล้านเงินแดง2 ล้านครับ แล้วก็ถอยไปตั้งหลักให้คุณพร้อมมากกว่านี้แล้วก็ค่อยมากระทืบผมใหม่ก็ได้ ผมไม่หนีไปไหนหรอก
น่าจะมีคนทักพี่เอ็กไป
ลองคิดดูครับฝ่ายตาเวทลองคิดดู
น่าจะมีคนทักพี่เอ็กไปแล้ว
อันนี้เพื่อนผมพูดง่ายแล้วนะถ้าเกิดแบบไปอะไรกับมันเยอะผมบอกมันบ้าผมไม่รู้นะ
ถ้าเจอมันสมัยก่อนนี่มันหนักเนี่ย
ไอเลสมีข้าวปะ
เอ็ดวงกระซิบนะ
กระซิบนะ
บอกเลยถ้าเจอไอ้บอลล่างบ้านะไอ้สัตว์ ก็บอกเลยภูมิ
ระดับนี้บ้านเวล2ของก็มี รับคนมาเพิ่มปุ๊บฟาร์มสักเดือนหนึ่งมีเงินสัก100 ล้าน มากระทืบคืนมันจะยากอะไร
ขอ1.5 ล้านได้ไหมครับ เงินแดง
อย่าต่อเลยครับ2 ล้านนั่นแหละครับ
ลดจาก3เหลือ2
ลดให้ 1M แล้วนะครับเนี่ย
ขอสัก1.5 ล้านได้ไหมฮะ
เอางี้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 เป็นอย่างนี้ไหมเงินเขียว14 ล้านเงินแดง2 ล้านอ่ะอันนี้ลงตัวสุดละ
ถ้าต่อมากกว่านี้ผมก็คุยไม่ลงแล้ว
บวกลบ คูณหารก็เหมือนจากเงินแดงล้านห้าเมื่อกี้ก็ลบไปนิดเดียวเองครับไม่กี่แสนเองลองคูณดูครับ14 ล้านเงินแดง2 ล้านแค่นี้ แล้วคุณออกก็ไปฟาร์มไม่พร้อมแล้วมาเล่นกันใหม่แบบ
ทำไมเดี๋ยวนี้บางคนใจ
เล่นแบบ
จัง
ใจแรกใจครับ
ลดให้ด้วย
แต่คือถ้าเอางี้ดีกว่า เอางี้เอางี้งั้นนี้ก็ได้ ตามที่ผมบอกเงินแดง2 ล้าน เงินเขียว14 ล้านเนี่ยคุณลองบอกลบกันดู มันก็นิดหน่อยนะครับ
ปล่อยไป
ใช่มึงเนี่ยข้อตกลงนี่แหละมึงแจกเอาไปเลย
นะ
แค่นี้เอง
ตามเพียก
เจเทียเอ็กมาแล้วเหรอครับ
ผมไม่คิดดีๆนะ ถ้าไอบอลมันเป็นอีกร่างหนึ่งสวยนะ
แล้วก็ อย่าเพิ่งครับซาเวต